สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสนามหลวงนะคะ เราจะไปไหว้พระเกี้ยวใช่ไหมพ่อ แล้วก็ไปดูไฟนะคะ สวยงาม วันนี้ที่สะพานพุทธเขาก็จะมีการยิงโดรน แล้วก็มีพลุ ปากคลองตลาดมีการยิงโดรน แล้วก็ที่สะพานพุทธก็จะมีพลุ ตอนนี้เราถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้ว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยามค่ำคืนนะคะ สวยงาม ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่จะมี อุ้ย มีงานเยอะแสงสีเสียงเพียบ สารพัดเลยอ่ะ นี้เขาก็ประดับประดาไฟตั้งแต่วันเฉลิมฉลองของในหลวงแล้วนะคะ นี่สวยนะ ไฟไปถึงสนามหลวงนู่นเลย สวยๆทั้งนั้นเลย ว้าว นานๆได้ออกมากลางคืน ชมความงามของเมืองศรีวิไลกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ เนี่ย สนามหลวง ก็จะมีไฟโชว์นะคะ ในที่สนามหลวง อุ้ย งามแต่งามว่าเนาะโอ้ย ปรับสีแสงไม่ได้ด้วย อืมค่ะ แสงสียามค่ำคืน มอเตอร์ไซค์เยอะเลย พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เราก็เลยออกมา ชีวิตของผู้คนในกรุงเทพไม่มี กรุงเทพไม่เคยหลับไหลเนาะ ไปแล้ว ไฟสวยมากๆเลย กรุงเทพยามราตรี
คนขึ้นกลับบ้านเต็มเลยนะ
อืม บางคนก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ โอ้ ถึงแล้ว สนามหลวงถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
เยี่ยม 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 สนามหลวงเดี๋ยวเราก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองเข้าไปข้างใน ไปหาที่จอดรถก่อน เขาบอกว่าจอดรถได้ ไม่รู้จะมีที่หรือเปล่า